โอเคมาครับมิสั่งและคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ผมเอามาทำใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งคลิปนี้ก็เกี่ยวกับชุด เก้าสิบห้า หรือว่าชุด Elrianode เนี่ยว่ามันใส่ยังไงนะครับแล้วก็ผมจะสอนวิธีการปรับปรุงชุดด้วยว่าจะแบบใส่ gem อะไรให้ค่า combat เนี่ยมันเพิ่มได้สูงขึ้นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับจะได้ไม่ยืดเยื้อกันไปอ่ะเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าชุด Elrianode หรือว่าชุด เก้าสิบห้า เนี่ยสามารถใส่ได้เฉพาะชุดที่ไม่มีสีเท่านั้นนะครับชุดที่เนี่ยเป็นโปร่งๆแบบเนี้ยนะครับสองแถวนี้แบบนี้ถึงจะใส่ได้นะครับสีฟ้ากับสีแดงสีม่วงอะไรเงี้ยมันเอามาทำไมในเมื่อมันใส่ไม่ได้ไอ้พวกนี้นะครับคือเป็นส่วนประกอบของชุดโปร่งๆพวกนี้นะครับชุดที่ไม่มีสีซึ่งเมื่อเราได้มานะครับเขาจะมีการแบบเป็นขึ้น question mark อย่างเงี้ยนะครับให้เรากดทำการสุ่ม option นะครับว่าเราจะได้ op อะไรนะครับผมก็กดสุ่มไปดูเลยเลยกันนะสำหรับเรื่องของ option นะครับสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็น option เกี่ยวกับเรื่องของ damage skill นะครับว่า skill นี้จะบวก damage กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง skill ที่เราได้จากสี่เหลี่ยมเนี่ยจะเป็นของตัวละครเราทั้งหมดแต่ไม่ตรงกับคลาสเรานึกออกไหมคืออย่างเช่นผมสุ่มสีฟ้าเนี่ยมันก็มีโอกาสออกเป็นของสายสองสายสามด้วยเหมือนกันไม่ใช่ออกแค่สายผมสายเดียวนึกออกปะจะออกทุก skill ของตัวละครเราเลยนะครับเป็นการสุ่มพยายามหาให้มันได้ skill ของสัตว์ตรงกับสายเรานะครับแล้วก็เป็น skill หลักด้วยอย่างเช่นสายหนึ่งของโนอาจะเป็น skill Silent Beat นะครับแล้วก็ Pursuit นะครับก็พยายามหาให้ได้นะพวก skill หลักๆส่วนนั้นต่อมานะครับเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นเป็น rank item นะครับซึ่งถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราเอาไปใส่ส่วนไหนแล้วเนี่ยสมมติอันนี้อันนี้เป็นถุงมือเนาะบวกเอ่อเป็น rank ยี่สิบเจ็ดนะครับพอเราเอาไปใส่ถุงมือแล้วเนี่ย status ทุกอย่างของถุงมือจะบวกขึ้นยี่สิบเจ็ดอันนี้คือให้ให้เข้าใจง่ายๆนะแต่จริงๆมันมันไม่ใช่แบบนี้หรอกมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่คือผมจะพยายามอธิบายให้มันแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับถุงมือผมอยู่ที่ rank ยี่สิบหกถ้าเกิดว่าผมเอายี่สิบเจ็ดไปใส่ปุ๊บเนี่ยจากตอนแรกที่ status ทุกอย่างของถุงมือผมจะบวกอยู่ที่ยี่สิบหกเนี่ยพวกพลังจอมโจมตีโจมตีนะครับป้องกันป้องกันเวทอะไรอย่างนี้นะครับรวมไปถึงเลือดด้วยอันนี้คือบวกยี่สิบหกอยู่แต่ถ้าเกิดว่าผมเอายี่สิบเจ็ดไปใส่ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นบวกยี่สิบเจ็ดเลยนะครับซึ่ง rank ตรงนี้มีค่าสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเก้าสำหรับอันต่อมาคือวงกลมนะครับวงกลมเนี่ยก็จะให้ค่า status เราแบบตรงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Critical Maximize โจมตีเร็วฟื้นฟู mana อะไรอย่างนี้นะครับรวมไปถึง Critical Damage ก็มีโอกาสออกมาในวงกลมด้วยนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นหกเหลี่ยมนะครับสำหรับหกเหลี่ยมจะเป็นเรื่องของ buff อย่างเช่นการลดการใช้ mana นะครับ damage ใส่บอสแรงขึ้น damage จากบอสลดลงเอ่อ damage ไม่สนพลังป้องกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับวิธีใส่นะครับให้เรามาที่ เอ บี ซี Deneith นะครับโดยวิธีการมาก็คือให้มาที่เมือง Elrianode นะครับแล้วก็ย้ายมาตรงกลางเนี่ยวิ่งมาตรงกลาง map มันจะมีที่ warp อยู่นะครับแล้วก็ให้เรา warp ไปเลยก็จะเจอกับ Deneith นะครับ เมื่อเรากดคุยกับเดนิสนะครับให้กดทางขวาสุดเลย พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะ ให้เราคลิกชุดโปร่งๆพวกนี้ชุดที่ไม่มีสีนะครับก็คลิกไปเลยสมมติว่าเราจะใส่ที่ถุงมือเนาะผมก็คลิกที่ถุงมือไปเลย นี่ครับมันก็จะมาหน้านี้วิธีใส่ก็นี่แหละครับใส่ตามล็อกมันเลยอย่างเช่นอันนี้สามเหลี่ยมเนาะอ่ะผมก็ใส่ไปปุ๊บแล้วก็กดการติดตั้ง ปุ้ง แค่นี้ครับอันนี้คือวิธีการใส่นะอันนี้คือได้ status แล้วนะครับ สำหรับความพิเศษของชุด Elrianode นะครับคือบวกหนึ่งถึงบวกแปดจะใส่ gem ได้แค่สี่ช่องเท่านั้นนะคือสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับสี่ช่องนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราบวกเก้าแล้วก็บวกสิบเนี่ย มันจะปลดช่องมาให้อีกนะครับอย่างเช่นตอนนี้บวกเก้านะครับก็จะปลดมาหนึ่งช่องบวกสิบก็จะปลดอีกหนึ่งช่องซึ่งช่องที่ปลดมาเนี่ยจะเป็นวงกลมเท่านั้น นะครับอย่างเช่นเนี่ยเนาะตอนนี้บวกเก้านะครับก็จะเนี่ยปลดมาละช่องนึงแต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนของผมมีถุงมือบวกสิบอยู่ก็จะปลดมาอีกนี่เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นปลดทั้งหมดสามช่องนะครับถ้าบวกเก้าช่องสุดท้ายช่องนี้ก็จะไม่ปลด นะฮะ ทีนี้ระหว่างสีแดงสีฟ้าสีม่วงเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับมันต่างกันตรงที่ผลเซตนะครับซึ่งผลเซตของสีแดงจะบวกพลังโจมตีกายภาพสีฟ้าพลังโจมตีเวทแล้วก็สีม่วงจะเป็นพวกเลือดฟื้นฟูมานาอะไรอย่างนี้นะครับเกี่ยวกับการ พี วี พี นะครับถ้าใครที่ไม่สนการ พี วี พี ก็ข้ามไปได้เลยสำหรับสีม่วงสำหรับวิธีการทำผลเซตนะครับคือให้เรานำ gem ที่มีสีเหมือนกันเนี่ยอย่างน้อยสี่เม็ดนะครับมายัดไว้ในชุดนั่นเอง อย่างเช่นของผมใส่อยู่ตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับนี่คือสี่ชิ้นสีเหมือนกันก็ได้ผลเซตของสีฟ้าแล้วสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับเราจะต้องทำการยัดแบบนี้ทุกส่วนเลยทั้งเสื้อกางเกงถุงมือรองเท้านะครับให้ได้อย่างน้อยสี่เม็ดแบบนี้ นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นบวกเก้าแล้วเนี่ยเราสามารถไม่ใส่ช่องหนึ่งก็ได้อย่างเช่นช่องของสี่เหลี่ยมเนี่ยช่องนี้นะครับเราไม่มี skill ใส่นะครับ เราก็ข้ามไปเลยก็ได้ยังไม่ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับก็ใส่เป็นสามเหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็วงกลมสองช่องนะครับแต่อย่างที่บอกว่าวงกลมที่จะปลดมาได้เนี่ยจะต้องเป็นบวกเก้าเท่านั้นเพราะฉะนั้นบวกเก้าเอ่อถุงอุปกรณ์ส่วนนั้นเนี่ยจะต้องเป็นบวกเก้านะถ้าบวกแปดต้องใส่เป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมแล้วก็วงกลมไม่สามารถใส่ข้ามได้นะครับ สำหรับใครที่อยากได้ชุด Elrianode บวกเก้านะครับเดี๋ยวผมจะทำการแจกผู้เล่นนะครับไม่แจกนะฮะเพราะว่า ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเกี่ยวกับวิธีการหาชุด Elrianode บวกเก้านะครับสามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับรวมไปถึงในคลิปนั้นเนี่ยจะสอนวิธีการหาอาวุธนะครับว่า เออพอเรามีชุดนี้แล้วมีอาวุธนี้แล้วเนี่ยเราจะไปทำยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับลิงก์ด้านล่างนะครับกดเข้าไปดูแล้วก็อย่าลืมแชร์ลืมไลค์ให้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการปรับปรุงชุดกันบ้างดีกว่านะครับว่าเราจะสามารถใส่ gem ยังไงให้แบบค่า combat มันเพิ่มสูงขึ้นได้บ้างนะครับ เรามาดูกันที่เสื้อก่อนเลยนะครับสำหรับเสื้อนะครับ ในส่วนของ orb หกเหลี่ยมนะฮะให้ใส่เป็น orb Polarize นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ โดย orb นี้คือเราจะทำ damage ได้สูงขึ้น แต่เราก็จะโดน damage สูงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์นั้นเช่นกันนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม ซึ่งผลนี้ส่งผลเฉพาะใน dungeon เท่านั้นนะครับ ไม่ส่งผลใน พี วี พี นะครับ ในส่วนของวงกลมผมแนะนำให้เป็น Critical Damage สามเปอร์เซ็นต์แต่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ควรมีควรอย่างมากด้วยนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ มันหาง่ายมากแล้วนะครับ ราคาในบอร์ดก็ไม่สูงมากนะครับ ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีเนี่ยสามารถแตะต้องได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราเนี่ยใส่ สองเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนก็ได้แล้วพอ สามเปอร์เซ็นต์ drop ค่อยมาใส่ทับอีกทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับสำหรับกางเกง option หกเหลี่ยม ผมแนะนำให้เป็นพลังโจมตีตามสายของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายเวทเนาะเราก็หาสีฟ้าแล้วก็พลังโจมตีเวทมา ส่วนถ้าเป็นกายนะครับ ก็เป็นหาสีแดงแล้วก็พลังโจมตีกายภาพมานะครับ ในส่วนของวงกลมนะครับ ทุกชิ้นเลย เสื้อกางเกงถุงมือรองเท้านะครับ เป็น Critical Damage สองเปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าถ้าเกิดหา สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็ให้ให้ใส่ สองเปอร์เซ็นต์ ไปก่อนนะครับ ส่วนถุงมือนะครับ หกเหลี่ยมให้หาเป็นความเสียหาย skill ทั้งหมดนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ คือ ห้า อี เอ็น นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันทีหลังแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครหา สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ก็อาจจะใส่เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ใช้ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่ง เพราะว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงระดับหนึ่งนะครับ ไม่เหมือนกับ สี่สิบ ที่ราคามันมันห่างกันมาก อันสุดท้ายนะครับรองเท้า option หกเหลี่ยมเนี่ยผมจะไม่ตายตัวนะครับ ก็จะมีแนะนำให้อยู่ สาม อันนะครับ อันแรกเป็น orb ลดการใช้ mana นะครับ เผื่อใครเนี่ยที่เล่นตัวละครแบบใช้ mana เยอะๆนะครับ ก็อาจจะเอาวันนี้ไว้ลงดันก็ได้นะครับ อันที่สองเป็น damage ใส่บอสแรงขึ้น ก็อาจจะทำไว้ สอง อันนะครับ มีลดการใช้ mana อันนึงนะครับไว้ลงดัน แล้วก็ตีบอสแรงขึ้นเนี่ยไว้ลง raid อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับเป็นไม่สนพลังป้องกันนั่นเอง ก็ตามสายเลย ถ้าเกิดเป็นกายภาพก็เอาสีแดงมานะครับ แล้วก็ไม่สนพลังป้องกันกายภาพ ส่วนเวทก็เอาสีฟ้าไม่สนพลังป้องกันเวทนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่บ้า combat แนะนำอันนี้เลยครับ ไม่สนพลังป้องกันเนี่ยได้ค่า combat แบบมหาศาลมากนะครับ แต่ว่าเรื่องของราคาเนี่ยก็จะสูงกว่าสอง สองอันก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ gem สี่เหลี่ยมนะครับ เป็น damage skill แล้วก็สามเหลี่ยม ไอสองช่องนี้ไม่มีผลกับค่า combat นะครับ จะใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ที่มีผลกับค่า combat คือหกเหลี่ยมกับวงกลมเท่านั้น จากนี้จะเป็นการเสริมข้อมูลให้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับหกเหลี่ยมเนี่ยจะได้ option สูงสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วสูงกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สอง อี เอ็น แล้วก็ ห้า อี เอ็น ซึ่งมีราคาสูงมากๆ ถามว่าทำไม เรามาดูกันสำหรับเสื้อของผมนะครับเป็น off สอง อี เอ็น นะครับ อี เอ็น คือ enchantment นะครับ แล้วก็บวกด้วย สองเปอร์เซ็นต์ ตามที่มันกำหนดมา Enchantment ที่ว่าเนี่ยก็คือค่าการตีบวกของไอเทมของเรานะครับ อย่างเช่นเสื้อผมเนี่ยบวกเก้านะครับ เพราะฉะนั้น enchantment ตรงนี้ก็จะเท่ากับเก้านะครับ ถ้าเสื้อผมบวกสิบ มันก็จะเท่ากับสิบ แล้วก็บวกด้วย สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ ผมก็จะได้ค่า Paralyze มาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเสื้อผมบวก สิบสาม ก็บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ก็จะได้ค่า Paralyze มาทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง กางเกงก็เหมือนกันนะครับ สำหรับกางเกงเนี่ยผมก็บวกเก้านะครับ แล้วก็บวกด้วย สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ก็จะได้พลังโจมตีมาทั้งหมด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่มันสูงสุดตอนแรกเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ถ้าเกิดเราใส่ อี เอ็น ก็จะได้อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย สอง อี เอ็น เนี่ยควรจะใส่ตั้งแต่บวกสิบขึ้นไปนะครับ ถ้าบวกเก้าไม่แนะนำนะครับ ถ้าบวกเก้าเนี่ยคือใส่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเถอะ มันได้แค่เปอร์เซ็นต์เดียวไม่คุ้มนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเออใครอยากบวกสิบชุด อันนี้ก็ค่อยหามาใส่ก็ได้ นะครับ ในส่วนของถุงมือนะครับจะโอเวอร์กว่าโซนอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็น ห้า อี เอ็น นะครับ ก็คือ ห้า คูณด้วยลำดับการตีบวกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าบวกเก้าก็ไม่แนะนำนะครับ ใส่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปเถอะ มันได้เพิ่มมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะครับ แนะนำว่าให้บวกสิบขึ้นไปก่อน อย่างตอนนี้ของผมเนี่ยก็คุ้มค่าแหละนะครับ เป็น ห้า แล้วก็บวกด้วย สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะได้ damage skill เนี่ยเพิ่มมาทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดผมเป็นบวกเก้าเนี่ยผมจะได้มาเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มันก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของชุด เก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวคิดว่า คลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของประดับนะครับ ว่าเราจะใส่ประดับยังไงได้บ้างให้ค่า combat มันขึ้น นะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ โอยาซึมินาไซ ฝันดีทุกคนครับ